กระทิงเอเชีย versus ควายป่าแอฟริกา ใครจะแข็งแกร่งกว่าและเป็นฝ่ายชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ กระทิงเอเชียหรือที่เรียกกันว่ากระทิงอินเดีย เป็นวัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สายพันธุ์นี้นะคะถูกระบุว่ามีความเสี่ยงในการสูญพันธุ์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เนื่องจากจำนวนประชากรนั้นลดลงเป็นอย่างมาก โดยมีแนวโน้มว่าจะลดลงมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร ควายป่าแอฟริกันเป็นสัตว์ที่มีลักษณะเหมือนกับวัวขนาดใหญ่ ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในแอฟริกา พวกมันมีวิวัฒนาการมาจากบรรพบุรุษที่เล็กกว่ามาก ที่เข้ามาในแอฟริกาเมื่อประมาณ ห้าถึงหก ล้านปีก่อน ควายป่าแอฟริกันนะคะได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่อันตรายที่สุดในทวีปแอฟริกา เพราะจากการกระทำพวกมันขวิด เหยียบย่ำ และฆ่ามากกว่า สองร้อย คนทุกปี พวกมันมีลักษณะอย่างไร โดยทั่วไปแล้วกระทิงเอเชียตัวผู้ที่โตเต็มวัยจะสูงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดเก้า เมตร ส่วนในเรื่องของน้ำหนักนั้นจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย กิโลกรัม กระทิงเอเชียนะคะเป็นสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งและมีกล้ามเนื้อหนาแน่น โดยมีสันนูนสูงที่บริเวณหน้าผากระหว่างเขาซึ่งโค้งไปด้านหน้า ทำให้เกิดโพรงลึกในส่วนของศีรษะ พวกมันมีสันเขาเด่นอยู่ด้านหลัง หูมีขนาดใหญ่มาก กระทิงตัวผู้ที่โตเต็มวัยนะคะจะมีสีตั้งแต่สีน้ำตาลไปจนถึงสีดำเมื่ออายุมากขึ้น ส่วนบนของศีรษะจากเหนือดวงตาถึงท้ายทอย อาจจะมีสีเทาขี้เถ้าในบางพื้นที่ผิว ปากกระบอกของมันจะมีสีที่ซีด และส่วนล่างของขานั้นจะเป็นสีขาวหรือสีแทน ในตัวเมียนั้นจะมีสีที่ซีดกว่า และในบางกรณีก็จะมีสีที่แดงก่ำ ซึ่งส่วนใหญ่มักพบในกลุ่มที่อาศัยในเขตพื้นที่แห้งแล้งและเปิดโล่ง มีสันที่แยกจากไหล่ไปจนถึงกลางหลัง ซึ่งอาจสูงกว่าสะโพกได้ประมาณ สิบสอง เซนเลยทีเดียว กระทิงเอเชียมีขนที่สั้นละเอียดและเป็นมันเงา ส่วนของกีบเท้านั้นจะแคบและแหลม โดยทั่วไปแล้วควายป่าแอฟริกันตัวผู้ที่โตเต็มวัยจะสูงประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดเจ็ด เมตร และมีน้ำหนักประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย กิโลกรัม ควายป่าแอฟริกันนะคะได้รับความสนใจในเชิงการท่องเที่ยว โดยถูกจัดให้เป็นหนึ่งในห้าผู้ยิ่งใหญ่ของสัตว์ป่าแอฟริกา อันประกอบไปด้วยสิงโต ช้างแอฟริกา ควายป่า แรด และเสือดาว ควายป่าแอฟริกันนั้นจะมีลำตัวยาว มันมีความแข็งแรงมาก เขาทั้งสองนั้นมีฐานที่ล้อมรวมกัน ซึ่งสร้างเป็นเกราะป้องกันบริเวณส่วนหัวได้เป็นอย่างดี ควายป่าแอฟริกานะคะจะมีขนสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มตามอายุ โดยควายป่าที่มีอายุมากนะคะจะมีรอยคล้ำบริเวณรอบดวงตาและใบหน้า ส่วนตัวเมียมักจะมีขนสีแดงมากกว่า จากการวิจัยนะคะพบว่าควายป่าแอฟริกันนั้นจะมีพลังในการมองเห็นและการได้ยินที่อ่อนแอ แต่สัตว์เหล่านี้นั้นมีความจำที่เฉียบแหลมมาก หากมนุษย์หรือผู้ล่าคนใดนะคะสร้างปัญหาให้กับควายป่า พวกมันจะสามารถจดจำได้แม้ว่าจะผ่านไปหลายปี และหากเจอกันอีกครั้ง พวกมันก็ไม่พลาดที่จะแก้แค้น พวกมันอาศัยอยู่ที่ไหน กระทิงเอเชียนะคะเคยพบได้ตลอดทั้งแผ่นดินใหญ่ของเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันนะคะยังพบอยู่ในภูฏาน กัมพูชา จีน อินเดีย ลาว มาเลเซีย เฉพาะคาบสมุทรมลายู พม่า เนปาล ไทย และเวียดนาม กระทิงส่วนใหญ่นะคะจะอาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นหรือป่าผลัดใบกึ่งดิบชื้น แต่ก็ยังพบได้ในพื้นที่ป่าผลัดใบบริเวณรอบนอกของป่า พวกมันชอบอาศัยอยู่ในป่าที่มีทุ่งหญ้าอยู่ใกล้เคียง ชอบพื้นที่ต่ำ แต่ก็ยังพบได้สูงถึง สองพันแปดร้อย เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ควายป่าแอฟริกันพบที่บริเวณแอฟริกาใต้ซาฮารา พวกมันอาศัยอยู่ในหนองน้ำและที่ราบที่น้ำท่วมถึง เช่นเดียวกับทุ่งหญ้าโมเพนและป่าบนภูเขาที่สำคัญของแอฟริกา พวกมันชอบที่อยู่อาศัยที่มีพืชปกคลุมหนาแน่น อย่างเช่นต้นกกหรือพุ่มไม้หนา แต่ก็ยังสามารถพบได้ในป่าเปิด อย่างเช่นทุ่งหญ้า ป่าบนภูเขา ทุ่งหญ้าสวรรณา และป่าฝนที่ลุ่มชื้น สัตว์ขนาดใหญ่เหล่านี้นะคะ ต้องการน้ำทุกวัน ดังนั้นพวกมันจึงอาศัยอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำ พวกมันกินอะไรเป็นอาหาร กระทิงนะคะจะออกหากินในตอนเช้า พวกมันกินหญ้าและใบไม้ ชอบกินหญ้าอ่อนมากกว่าหญ้าแก่ ตกบ่ายนะคะก็จะพักผ่อนและเคี้ยวเอื้อง ถึงตอนเย็นนะคะก็ค่อยออกหากินอีกครั้งจนถึงค่ำ แล้วก็พากันกลับเข้าป่าทึบเพื่อทำการพักผ่อนและหลับ ในพื้นที่ที่มีมนุษย์รบกวนมาก กระทิงจะเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นสัตว์หากินกลางคืน เนื่องจากกระทิงนั้นเป็นสัตว์ที่ขี้อาย ไม่ชอบอยู่ใกล้กับมนุษย์ แต่เคยมีบันทึกนะคะว่ากระทิงนั้นจู่โจมและทำร้ายมนุษย์ที่เข้าใกล้มากเกินไปจนถึงชีวิต แม้จะอยู่ในรายชื่อสัตว์ที่โหดร้ายที่สุดในแอฟริกา แต่ควายป่าแอฟริกานั้นก็เป็นสัตว์กินพืชในธรรมชาติ ส่วนใหญ่จะอาศัยในทุ่งหญ้าสวรรณาที่เขียวขจี ทุ่งหญ้าขนาดใหญ่และขนาดเล็ก พวกมันกินสมุนไพรตลอดจนไม้พุ่มต่างๆ ในทุกๆวันนะคะ ควายป่าแต่ละตัวจะกินพืชสีเขียวหลายกิโลกรัม ควายตัวเมียจะกินมากกว่าตัวผู้เล็กน้อย นอกจากนี้มันยังกินน้ำวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง พวกมันมีพฤติกรรมอย่างไร กระทิงนั้นมีพฤติกรรมอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นฝูง โดยฝูงหนึ่งนะคะจะมีสมาชิกตั้งแต่ สองถึงหกสิบ ตัว ซึ่งในฝูงนะคะจะประกอบด้วยตัวเมียและลูก โดยปกติแล้วกระทิงจะอาศัยหากินอยู่ในพื้นที่สูง หรือหากินร่วมกับสัตว์กินพืชชนิดอื่น ตัวผู้นะคะมักจะอาศัยอยู่ตามลำพัง แต่จะเข้าร่วมกับฝูงเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ ฝูงกระทิงนะคะจะเดินหากินสลับไปกับการนอนพักผ่อนตลอดทั้งวัน โดยบางตัวจะนอนหลับท่ายืนหรือนอนราบกับพื้น สามารถอาศัยอยู่ได้ในหลากหลายสภาพป่า ทั้งป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง ป่าดิบแล้ง ป่าดิบเขา หรือบางครั้งนะคะก็อาจจะหากินอยู่ตามไร่ร้าง หรือป่าที่อยู่ในสภาพฟื้นฟูจากการทำลาย โดยมักหากินอยู่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำมากนัก เนื่องจากพวกมันนั้นอดน้ำไม่เก่ง ควายป่าแอฟริกันนะคะเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ บึกบึน เขาแหลม และแข็งแรง แต่ดันกลายเป็นเหยื่ออันดับหนึ่งของสิงโต ควายป่านะคะมีสัญชาตญาณในการป้องกันตัว ดังนั้นมันก็เป็นความเสี่ยงของสิงโตเช่นกัน หากมันคิดจะล่าเหยื่ออย่างควายป่าที่อยู่กันเป็นฝูง และเช่นเดียวกัน ควายป่าเมื่ออยู่กันเป็นฝูงมันจะไม่กลัวสิงโตเลย ฝูงที่เห็นนะคะอาจมีมากถึง หนึ่งพัน ตัว พวกมันมักจะไม่ล่าเหยื่อที่ไกลจากแหล่งน้ำ เพราะมันไม่สามารถอดน้ำข้ามวันได้ หากมีควายตัวเล็กๆในฝูงนะคะ ก็มักจะถูกเลี้ยงไว้ตรงกลางฝูง เพื่อป้องกันอันตรายจากศัตรู นอกจากนี้นกออกพิกเกอร์มักจะมาช่วยควายป่าเหล่านี้ทำความสะอาดร่างกายของมันอยู่เป็นประจำ โดยนกออกพิกเกอร์นะคะจะคอยกำจัดพวกปรสิตที่อยู่ตามตัวของควายป่าและกินเป็นอาหาร นั่นเท่ากับว่าช่วยให้ควายป่านั้นสบายตัวมากขึ้น แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ทางชีวภาพแบบในลักษณะพึ่งพาอาศัย ต่อไปก็ถึงเวลาที่เราจะไปค้นหากันว่า ระหว่างพี่บึกอย่างกระทิงเอเชีย สู้กับหนึ่งในห้าผู้ยิ่งใหญ่ของทวีปแอฟริกา ใครจะแข็งแกร่งกว่าและเป็นฝ่ายชนะไป สัตว์ทั้งสองสายพันธุ์นั้นอาศัยอยู่ในแหล่งพื้นที่ที่แตกต่างกัน ทำให้การต่อสู้ของสัตว์ทั้งสองนั้นเกิดขึ้นได้ค่อนข้างยาก กระทิงเอเชียมีขนาดใหญ่กว่ามากเมื่อเทียบกับควายป่าแอฟริกา แต่ควายป่านั้นก็ค่อนข้างมีความก้าวร้าวมากกว่า ซึ่งก็ถือว่าชดเชยในเรื่องของขนาดได้ ในกรณีที่สัตว์ทั้งสองสายพันธุ์มีขนาดตัวเท่ากัน แอดขอพนันได้เลยว่าควายป่าแอฟริกาจะเป็นฝ่ายชนะอย่างแน่นอน เนื่องจากมันมีความก้าวร้าวที่มากกว่า มีการพบว่าควายป่าแอฟริกานั้นโจมตีแม้กระทั่งแรดและช้าง และถึงแม้มันจะเป็นเหยื่อของสิงโต แต่ก็ถือว่าเป็นเหยื่อที่อันตรายมากสำหรับสิงโต เนื่องจากโดยทั่วไปแล้วพวกมันจะปกป้องซึ่งกันและกัน ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือหากเรานำตัวที่ใหญ่ที่สุดของแต่ละสายพันธุ์มาต่อสู้กันนั้น กระทิงเอเชียน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่า เนื่องจากมันมีขนาดที่ใหญ่กว่าและแข็งแรงกว่าควายป่าแอฟริกา และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ